สวัสดีค่ะทุกคนกลับมากับเอื้ออีกแล้ว เย้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nara Diary ของเอื้อค่ะ เย้ อ่ะพูดเร็วๆ wrap up ก็คือ Nara Diary จะเป็น feeling แบบ weekly diary เนาะคือเหมือนแบบ 1 คลิปก็จะต่อ1 week ว่าใน1 week เอื้อทำอะไรบ้าง แล้วส่วนใหญ่จะเน้นไปการแบบเรียนออนไลน์ แล้วก็อ่ะโอเค เอื้อต้องมีเรียนออนไลน์ เอื้อต้องทำงานทำการบ้านที่มาจากเรียนออนไลน์ เอื้อก็มีสอนพิเศษ เอื้อก็ต้องแบบพิมพ์ชีตเพื่อสอนพิเศษใช่ไหม เหมือนการทำคลิปแบบนี้มันช่วยให้คนอื่นเห็นได้ด้วยว่าเอื้อเรียนออนไลน์ยังไง เอื้อใช้ชีวิตยังไง แล้วมันค่อนข้างแบบ struggle ขนาดไหนเรียนออนไลน์ และอีกอย่างหนึ่งที่ส่งผลต่อเอื้อคือรู้สึกว่ามันช่วยให้เอื้อรู้สึก productive มากขึ้น แล้วก็ enthusiastic ในการแบบ participate กระตือรือร้นในการเรียนมากขึ้น มั้ง เพราะว่าหลังจากตั้งแต่แบบสอบเข้ามหาลัยเสร็จตั้งแต่เดือนเมษาเนาะจนถึงปัจจุบันเดือนสิงหารู้สึกว่าต้องการหาบางสิ่งบางอย่างมากระตุ้นตัวเองในการแบบเรียนออนไลน์ให้มันดีขึ้นกว่านี้ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปแรกแล้วก็เป็น week แรกของ Nara Diary นะคะ ก็ไปชมกันได้เลยค่ะ จริงๆวันนี้เป็นวันที่ 9 สิงหาคม ซึ่งเป็นวันแรกที่เราเปิดเรียน โอเคจะบอกตารางสอนก่อนเนาะ เอื้อมีเรียนจันทร์อังคารพุธพฤหัสแค่ 4 วัน วันศุกร์ไม่มีเรียน เพราะว่าหน่วยกิตบอกว่า 4 วันนี้มันลงเต็ม maximum แล้ว วันศุกร์เอื้อก็เลยไม่มีเรียนเนาะ แล้วทุกวันก็จะเรียน 8 โมงเลิก 4 โมง แต่ว่าเวลาพักกลางวันอาจจะไม่เท่ากัน บางวันก็จะแบบได้พักกลางวัน 2 ชั่วโมง บางวันก็จะได้พักกลางวันแค่ครึ่งชั่วโมง ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ น่าจะหืดขึ้นคอเพราะต้องรีบกินข้าว อ่ะทีนี้วันนี้วันที่ 9 สิงหาเนาะ จริงๆอ่ะวิชาแรกที่มีอ่ะก็คือเป็นเยอรมันเนาะตั้งแต่ 8 โมงถึง 11 โมง แต่ว่าอาจารย์อ่ะเขายังไม่เริ่มสอนใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็กำลังจะมาเรียนภาคบ่ายค่ะ นั่นก็คือเวลาบ่าย 1ถึงบ่าย 4นะคะ ซึ่งก็คือวิชาการใช้ภาษาไทยนั่นเอง จะเป็นการประถมนิเทศมั้ง อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ เมื่อกี้ก็ตัดไปแบบๆเห็นแล้วเนาะว่าห้องรวมของวิชาการใช้ภาษาไทยมันเป็นยังไงกันบ้างตอนนี้เรากำลังพักอยู่ใช่ไหมเราแบบเรียนห้องรวมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเรียนห้องหมู่แยก ซึ่งตอนนี้อาจารย์เขาให้พักครึ่งชั่วโมงเราก็จะมารีวิวแล้วกันว่าสรุปมันคือวิชาอะไรคือจริงๆการใช้ภาษาไทยที่เด็กอักษรเรียนมันก็เรียนในแบบเวของอักษรนะเนาะที่บอกว่าแบบมีการคิดวิเคราะห์อะไรประมาณนี้คิดวิเคราะห์แยกแยะประมาณนั้น แล้วก็มีการสังเคราะห์กัน ดูว่าภาษาไทยเข้ากับบริบทในสังคมอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ซึ่งมันยังไม่มีการเรียนการสอนเนาะที่เข้าไปในห้องรวมเมื่อกี้ก็คือเหมือนอาจารย์เขาจะอธิบาย course syllabus แล้วก็บอกว่า มีงานที่ต้องทำอะไรบ้าง มีสอบการ participate เข้าห้องอะไรบ้างประมาณนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็กำลังพักครึ่งชั่วโมงที่จะรอเข้าห้องหมู่นั่นเองอะห้องรวมกับห้องหมู่คืออะไร ห้องรวมคือเรียนรวมทั้งระดับชั้นมี 300 กว่าคน ส่วนห้องหมู่ก็คือแยกเป็นตาม sec ต่างๆเนาะ ก็จะมีแค่แบบ กี่คนก็ว่าไปจำไม่ได้เหมือนกัน แต่แบบมันจะน้อยลงเนาะ ก็แบ่งเป็นตาม sec ต่างๆ แล้วก็ไปดูในห้องหมู่กันได้เลยค่ะ ตอนนี้คือเอื้อเข้าห้องหมู่ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่ได้ถ่ายตอนเข้าห้องหมู่เพราะทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากแบบเราเข้าไปแล้วก็แนะนำตัวแล้วก็นั่งฟังคนอื่น ส่วนเอื้อก็นั่งแบบพิมพ์ชีทที่สอนเด็กไปเนาะ เพราะฉะนั้นเอื้อเลยไม่ได้ถ่ายมันมาแต่รวมๆคือก็ยังไม่มีการเรียนการสอนอะไร ก็เป็นแค่แบบว่าเปิดกล้องแนะนำตัว blah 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 แล้วก็แค่นั้นไม่มีอะไรมา ซึ่งก็ถือว่าหมดสำหรับการเรียนออนไลน์วันนี้แล้วนะคะ 9 มิถุนาสิงหาสิ 9 สิงหาวันแรกของการเปิดเรียนก็จะจบเพียงเท่านี้ ซึ่งถามว่าหลังจากนี้ทำอะไร หลังจากนี้เอื้อกะว่าเอื้อจะไปงีบสักแป๊บหนึ่งไปงีบแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวสอนเด็ก เพราะว่าเอื้อมีสอนภาษาเยอรมันเด็กคนหนึ่งเนาะตอน 4 โมงครึ่งถึง 6 โมงครึ่ง หลังจาก6 โมงครึ่งแล้วก็เอื้อก็อาจจะไปกินข้าวแล้วก็ออกกำลังกาย แล้วกะว่าตอนกลางคืนจะมาอ่านหนังสือนอกเวลา เพราะว่าวิชาภาษาอังกฤษบอกว่า English 1น่ะเขาได้ส่งหนังสือนอกเวลามาให้อ่านแล้ว แล้วมันก็จำนวนหลายร้อยหน้าเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นก็เลยกะว่าตอนกลางคืนจะมาอ่านหนังสือนอกเวลากันนะคะงั้นก็ไปเจอกันตอนกลางคืนได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันที่ 10 สิงหา หลายคนอาจจะถามว่า อ้าว เมื่อกี้บอกว่าจะไปอ่านหนังสืออ่านนอกเวลาทำไมตัดมาวันรุ่งขึ้นเลย โอเค เราไม่ได้สารภาพว่าเมื่อคืนเราไม่ได้อ่านหนังสืออ่านนอกเวลาเพราะเราติดดูโลกิ <laughs> ก็เลยไม่ได้อ่าน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะทุกคนห้ามทำเราต้องแบบรู้ว่ามีอะไรต้องทำแล้วก็ต้องทำสิ่งนั้นแบบอย่าไปทำอย่างอื่น ซึ่งสิ่งที่เอื้อทำเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็รู้แหละว่ามันไม่ดี แต่ก็อยากดู ช่วง 8 โมงของเช้าที่ผ่านมาก็จะเป็นคลาสของ English 1 นะคะ เริ่มตอน 8 โมงจนถึง 9 โมงครึ่ง ก็ไม่มีอะไรมากก็เป็นการแนะนำตัว แล้วก็คอร์ส syllabus เหมือนเดิม แต่ว่าทุกอย่างจะเป็นแบบ speak English หมดเลย เดี๋ยวตัดไปให้ดูค่ะ
General, but props to you for watching them. Okay, ขอบคุณค่ะเนเน่
Thank you.
Thank you. Okay.
อ่ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณ 10โมงครึ่งก็จริงๆแล้วก็เสร็จคลาสได้ประมาณชั่วโมงนึงแล้วเอื้อก็ทำการแบบว่าไปทำธุระส่วนตัวเนาะแล้วก็นั่งทำการบ้านไปบ้างแล้วบางส่วนของวิชาภาษาอังกฤษเนาะแบบเปิดวันแรกก็มีการบ้านเลยแล้วเดี๋ยวเอื้อก็จะมาทำการบ้านต่อเพราะว่ายังทำไม่เสร็จมีต่ออีกนะคะหลังจากนี้ plan ก็จะไม่มีอะไรมากก็จะเป็นตอนบ่ายโมงจะเริ่มวิชาภาษาเยอรมันก็จะเป็นบ่ายโมงถึง4โมงแล้วหลังจากนั้นตอน4โมงครึ่งเอื้อก็มีสอนเยอรมันของน้องอีกคนหนึ่งจนถึง5โมงนั่นเอง เพราะฉะนั้นระหว่างนี้ก็คือเอื้อก็ทำการบ้านวิชาภาษาอังกฤษแล้วก็จะต้องอ่านหนังสือนอกเวลาแล้วแหละเพราะว่าวิชาภาษาอังกฤษเขากำหนดมาแล้วว่าต้องอ่านให้จบภายในวันไหนและต้องรีบอ่านเพราะมันแบบมีหลายร้อยหน้ามากเพราะฉะนั้นก็ไปดูกันได้ค่ะ กลับมากันแล้วนะคะทุกคนค่ะนี้เป็นเวลา 5 โมงครึ่งก็คือหลังจากที่เอื้อเลิกเรียนเยอรมันไปตอน4โมงเนาะเอื้อก็พักครึ่งชั่วโมงก็ไปสอนภาษาเยอรมันเด็กอีกคนหนึ่งตอน4โมงครึ่งจนถึง5โมงครึ่งแล้วตอนนี้ก็สอนเสร็จแล้วเดี๋ยวจะตัดไปให้ดูบรรยากาศในห้องของเยอรมันเล็กน้อยนะคะ
Sie oder er isst gern Pizza und hört K-Pop-Musik. Bill kommt aus Krabi und
ก็คือจริงรู้สึกว่าตอนแรกอะกลัววิชานี้มากเพราะมันเป็นวิชาที่เอื้อจะเลือกเพื่อที่จะเข้าเอกใช่ไหมก็เลยกลัวเพราะมันต้องทำเกรดให้ดีมันถึงจะเข้าเอกตอนปี2ได้แต่พอเรียนไปเรียนมาแล้วเอื้อรู้สึก enjoy มากเพราะว่าเอื้อชอบภาษานี้ด้วยแล้วพอเข้าไปแล้วเอื้อได้พูดได้ participate ได้แบบอะไรประมาณนี้ก็เลยรู้สึกว่าแบบโล่งอกแล้วก็ enjoy มากขึ้นมากๆตอนนี้สิ่งที่เอื้อจะทำนะคะก็คือหมดวันแล้วแต่ว่าเอื้อกะว่าจะย้าย sec การเรียนเยอรมันจากจันทร์เช้าไปเป็นศุกร์เช้าเนาะเพราะว่าจันทร์เช้าอ่ะคนมันค่อนข้างเยอะมันเยอะมากแล้ววันศุกร์เช้ามีแค่7คนจันทร์เช้ามี27คนเลยแล้วซึ่ง sec จันทร์เช้ากับศุกร์เช้าเป็น sec ที่จะได้เจอกับ teacher คนเยอรมันจะเป็น sec ที่ได้แบบฝึกพูดอะไรอย่างนี้อาจารย์ที่เป็นคนไทยเขาก็เลยประมาณ convince ว่าแบบถ้าเกิด บอกว่าช่วยย้าย sec ให้มันเกลี่ยเฉลี่ยทั่วๆได้ก็จะดีมากเพราะฉะนั้นเอื้อก็เลยลองเปลี่ยน sec ไปเป็นวันศุกร์เช้าดูพร้อมกับเพื่อนๆของเอื้อในกลุ่มประมาณนี้ซึ่งผลก็ไม่รู้ว่าจะออกวันไหนเพราะว่าเอื้อเพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อประมาณแบบ2ชั่วโมงที่แล้วเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะต้องเช็คอีกทีว่าเปลี่ยน sec ถูกไหมซึ่งถ้าเกิดเปลี่ยน sec ได้ก็คือระบบเขาอนุมัติให้เราสามารถเปลี่ยนได้นะ week นี้เราก็จะมีเรียน4วันแทนจาก3วันนั่นเองนะคะแต่ว่าวันที่4เราก็จะเรียนแค่ตอน8โมงถึง11โมงก็คือแค่3ชั่วโมงนั่นเองเป็น sec พูดก็คือเป็นวิชาภาษาเยอรมันที่เอื้อย้ายจากตอนวันจันทร์มาเป็นวันศุกร์นั่นเองซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเอื้อจะขอทำการบ้านพิมพ์งานของวิชาภาษาอังกฤษเมื่อเช้าที่สั่งกันมาไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันพุธที่ 11 สิงหาคมนะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงเย็น หลายคนจะตกใจว่าทำไมเปิดมา 4 โมงเย็นเลย ตอนเช้าหายไปไหน ต้องยอมรับว่าตอนเช้าอะตื่นขึ้นมาเกือบไม่ทัน ก็คือคลาสอะมันเริ่มตอน 8 โมงเช้าใช่ไหมเอื้อตื่นขึ้นมาตอน 7 โมง58 ทุกอย่างมันรีบมาก เอื้อก็เลยแบบไม่ได้อัดเข้าไปให้ดูแต่เอื้อจะมาบอกละกันว่าวิชาช่วงเช้าคืออะไร วิชาช่วงเช้ามันคืออะไร การใช้คอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ คือ feeling ประมาณแบบสอนวิธีการใช้คอม การ research การหาข้อมูล ซึ่งเอื้อรู้สึกว่ามันค่อนข้างจำเป็นเนาะ เพราะปัจจุบันนะก็ชีวิตเราก็คลุกคลีอยู่กับพวกแบบเทคโนโลยี พวกแบบ Google อะไรประมาณนี้ แล้ววิชานี้เขาจะสอนเรื่องการหาข้อมูล การเขียนอ้างอิง การแบบว่าแบบ เราต้องหาแหล่งไหนที่มันน่าเชื่อถือเป็นต้นอะไรประมาณนี้ ซึ่งก็มีงานมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นงานกลุ่มก็เดี๋ยวต้องส่งสัปดาห์หน้า แล้วตอนช่วงบ่ายคืออะไร ตอนช่วงบ่ายเอื้อเรียนวิชา Gen Ed ค่ะ Gen Ed คืออะไร Gen Ed คือเหมือนประมาณแบบวิชาเลือกเนาะ วิชาเลือกนอกคณะที่เขาต้องการให้เราแบบว่าแบบเลือก เพื่อที่แบบว่าจะเรียนตามหมวดต่างๆ ซึ่งมันก็จะแบ่งเป็น 5 หมวด ซึ่งเทอมเนี้ยเอื้อเลือกลงหมวดสังคม คือจะลงหมวดอะไรก่อนก็ได้นะ แต่แค่ต้องเก็บให้ครบ 5 หมวดอะก่อนจบแบบก่อนจบป.ตรี ซึ่งเอื้อก็ลงหมวดสังคมไป วิชาที่เอื้อลงคือ Intro to Law ก็คือมันเป็นวิชาที่สังกัดในนิติแหละ ก็จะเจอเพื่อนเยอะแยะมากมายเลย เอื้อก็เจอเพื่อนแบบจากเภสัชจากวิวะจากเทคนิคการแพทย์อย่างเงี้ย ก็คือจะมารวมหลายๆคณะ ยกเว้นตัวนิติเอง เพราะว่าเด็กคณะนิติไม่สามารถลง Gen Ed คณะนิติได้ เอ้ยเดี๋ยวทำคลิปแยกเกี่ยวกับเรื่อง Gen Ed ไว้ดีกว่า เพราะว่ามันค่อนข้างมึนงงมาก Gen Ed Gen Lang อ่ะแล้วเอื้อหายไปไหนตอนช่วงเวลาภาคบ่าย เพราะว่าเนื่องจาก Gen Ed Sec ที่เอื้อเรียนเป็น sec 1,000 คนเนาะอ่ะมันก็อาจจะไม่ได้ลงครบทั้ง 1,000 คน แต่ตอนนี้ก็มีประมาณแบบ 200 กว่าคนแล้วแหละ ซึ่งซูมอ่ะมันไม่สามารถจุได้เยอะขนาดนั้นถามว่ามันจุได้ไหมมันจุได้maximum 300อะนะ แต่ด้วยความที่บอกว่า sec มันเต็ม 1,000 คน มันก็มีความเป็นไปได้ที่มันจะมีคนเข้ามาลงเรียน sec นี้มากกว่า 300 คน แล้วก็บรรจุใช้ซูมไม่รอด อาจารย์ที่สอนวิชานี้เขาก็เลยทำเป็นคลิปแล้วก็ลงใน YouTube แล้วก็ให้มาเหมือนแบบศึกษาต่อในภายหลัง แล้วถ้าเกิดมีคำถามอะไรอาจารย์ค่อยจะเปิดซูมแล้วให้ซักถามเกี่ยวกับเนื้อเรื่องในแบบว่าแบบการเรียนการสอนในสัปดาห์นั้นๆ หรือว่าในชั่วโมงนั้นๆ ซึ่งในเมื่อมันเป็นคลิปใช่ไหมเอื้อก็เลยรู้สึกว่าเอื้อสามารถดูย้อนหลังได้ สิ่งที่เอื้อทำคือเอื้อไปนอน <laughs> เอื้อนอนตั้งแต่ 11 โมงจนถึงบ่าย 4 โมง คือมันง่วงมากอะทุกคน เออ นั่นแหละมันเพิ่งเปิดเทอมแล้วมันก็ง่วงมาก เออ ก็เลยนอนไปเลยตั้งแต่ 11 โมงถึง 4 โมง แล้วตอนนี้ก็คือ 4 โมงกว่าๆนิดๆเออก็ตื่นขึ้นมาไปล้างนงล้างหน้า แล้วก็กำลังจะมาดูเทปของวิชา Intro to Law ค่ะ อาจจะดูสักชั่วโมงหนึ่งพร้อมกินข้าวดูไปกินข้าวไป เพราะว่าเทปแรกก็น่าจะแบบว่ายังไม่มีอะไรมาก น่าจะเป็นแค่พวกแบบว่าการแนะนำรายวิชาทั่วไป course syllabus เพราะตอน5โมงเอื้อมีสอนพิเศษแต่อีกคนนึงนะคะ เป็นสอนภาษาอังกฤษ5โมงถึงทุ่มหนึ่งแล้วพอสอนเสร็จแล้วก็คิดว่าก็น่าจะไปทำธุระส่วนตัวอาบน้ำแล้วก็ลงมาทำการบ้านแล้วก็อ่านหนังสืออ่านนอกเวลาเหมือนเดิมเนาะ เพราะว่าอาจารย์เขากำหนดวันมาแล้ว เรามีเวลาแค่เดือนนิดๆเท่านั้นที่อ่าน100กว่าหน้าให้จบ เมื่อคืนนะคะ เออก็ได้อ่านหนังสือนอกเวลาสมใจแล้ว แต่ก็อ่านได้แค่นิดเดียวเพราะว่าง่วงแล้วก็เลยไปนอน แล้วก็อาจจะทำการบ้านเยอรมันมาแล้วก็ยังทำไม่เสร็จเลยตั้งแต่เมื่อวานงั้นก็เดี๋ยวตัดไปดูเอื้อที่ดูคลิปของวิชา Intro to Law เลยละกันค่ะ หลังจากนั้นก็จะตัดไปที่ตอนที่นั่งทำการบ้านแล้วก็อ่านหนังสือนอกเวลาค่ะ ไปดูได้เลยค่ะ
อาจจะไม่ชัด แต่ก็นะ PowerPoint ทั้งหมดที่ใช้ประกอบกันเนี่ยได้อัปโหลดให้ล่วงหน้าเนี่ยครบถ้วนไปมากมายหลายครั้งแล้วในระบบ Blackboard นะครับ
ตอนนี้นะคะเอื้อก็สอนพิเศษน้องเสร็จแล้ว แล้วก็ไปกินข้าวอาบน้ำแล้วก็ดูการ์ตูนดู Netflix ไปสักเล็กน้อย แล้วตอนนี้ก็กำลังจะมาอ่านหนังสือ มันคือหนังสือนอกเวลาภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งมันไม่ใช่จริงๆอ่ะ มันไม่ใช่หนังสือนอกเวลา มันคือหนังสือเล่มทั่วไปเลยอะที่สามารถหาซื้อได้ที่ตามร้านหนังสือต่างๆ มันจะไม่ใช่หนังสือนอกเวลาจากสำนักพิมพ์อะนะ คือแบบหนังสือนอกเวลาจากสำนักพิมพ์มันจะมีการเหมือนแบ่งเป็นเกรด แบ่งคำแบบว่าระดับนี้ต้องคำเท่านี้ระดับนี้ต้องคำเท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ อันนี้คือแบบหนังสือจริงๆเลย เป็นหนังสือภาษาอังกฤษเลย ซึ่งมีทั้งหมด108หน้า เราต้องอ่านให้จบภายในประมาณ1เดือนนะคะ ซึ่งถามว่าจนถึงตอนนี้มีคนอ่านจบแล้วไหมก็เห็นมีคนอ่านจบแล้ว แต่ก็มียังบางคนยังอ่านไม่จบเหมือนกัน ถือว่าเป็นงานที่หนักมาก เพราะว่าต้องมาตามอ่านให้ทัน เพราะว่ามีสอบพูดสอบ discussion เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ด้วยเนาะ ก็คือยังไงเป็นไฟบังคับแหละว่าต้องอ่าน นี่คือ iPad เราใช่ไหมแล้วตอนนี้เรากำลังชาร์จปากกาอยู่ แล้วก็จะอ่านหนังสือใน iPad คือฟอนต์เล็กมากนั่นแหละนะคะทุกคน แล้วก็มี100กว่าหน้า นี่ก็คือจดศัพท์ที่ไม่รู้เนาะ สิ่งที่เราชอบมากที่สุดก็คือเราจะเปิด ASMR ไปด้วย อันนี้เป็นของช่อง ASMR Weekly นะคะ แล้วเราก็เลือกวิดีโอธีม Harry Potter วิดีโอนี้ก็คือเรื่องInside Gringotts Vault นะคะ Wizard Bank ASMR Harry Potter Ambience Gold and Treasure เป็นไง ก็จะมาอ่านหนังสือกันนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นกลางคืนของวันศุกร์ที่ 13 นะคะศุกร์ 13 ส่วนใหญ่มันจะแบบฉายเรื่องผีเนาะ ก็คือเมื่อวานวันพฤหัสเนาะ เป็นวันหยุดไม่มีการเรียนการสอน สิ่งที่เอื้อทำก็คือเอื้อตามเรียน Intro to Law จนจบเนาะ ก็ล่อไปนานเหมือนกัน แล้วก็อ่านหนังสืออ่านนอกเวลาภาษาอังกฤษนะคะ
ไทยเหมือนกันฮะหญิงเหมือนกันทำไมกฎหมายไทยต้องคุ้มครองแต่ทารกทั้งที่ยังไม่เป็นคน คนในกฎหมายต้องคลอดและอยู่รอดเป็นทารก แต่ทำไมไม่กฎหมายไม่รู้จักคุ้มครองใครฮะแม่
แล้วตอนเช้าของวันศุกร์ที่ผ่านมาก็คือเป็นคลาสเยอรมันนะคะ เป็น sec ของ speaking ตั้งแต่เวลา 8 โมงถึง 11 โมง เอื้อรู้สึกดีมาก เพราะว่าได้เรียนกับ native เนาะ แล้วก็ได้พูดได้สื่อสารภาษาเยอรมันได้ practice แบบ speaking อะไรแบบนี้ และ teacher คือใจดีมาก ใจดีมากมากมากแบบตัวเขาอยู่เยอรมันเนาะ แต่ว่าเขาต้องตื่นแบบตี 3มาสอนประมาณเนี้ย เออ เพราะว่าเขายังอยู่เยอรมันอยู่ แต่ว่าเขาต้องสอนข้าม time zone เนาะ teacher ใจดีมากจริงๆ ไม่น่าถึงเข้าใจว่าทำไมรุ่นพี่ถึงเรียกเขาว่าแม่พระ เดี๋ยวจะตัดให้ไปดูบรรยากาศในคลาสสักนิดนึงค่ะ
Dann
Bis nächste Woche.
Danke Ihnen auch. Tschüss.
Tschüss. แล้วพอเสร็จใช่ไหมคะ เอื้อก็ทำการบ้านของเยอที่ teacher สั่งมาทำเสร็จ แล้วก็สอนพิเศษ ภาษาเยอรมันของพี่คนนึงแล้วก็พักชั่วโมงนึงแล้วก็สอนพิเศษภาษาอังกฤษของน้องอีกคนนึง แล้วเสร็จแล้วเอื้อก็ไปกินข้าวเย็นอาบน้ำแล้วตอนนี้ก็คืออาบน้ำเสร็จแล้วก็กำลังจะมาอ่านหนังสืออ่านนอกเวลาอีกรอบนึงค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ week แรกของการเปิดเทอมออนไลน์ของเอื้อ ซึ่งก็ไม่ค่อยมีอะไรมากยังมึนๆงงๆกับชีวิตอยู่ ต้องขอบคุณทุกคนมากๆ ถ้าเกิดดูมาถึงจุดๆนี้ เพราะว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปมันจะดีมากขนาดไหนประมาณนั้น เพราะว่ามันค่อนข้างถ่ายแยกวันแล้วก็ไม่ต่อเนื่องเนาะก็อาจจะแบบมีมาตรฐานคนละมาตรฐานกันบ้างในแต่ละวัน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเอื้อคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เอื้อด้วยนะคะคอมเมนต์เวลาที่แบบให้กำลังใจในการทำ YouTube ของเอื้อมากจริงๆ แล้วก็ติดตามสำหรับคลิปต่อไปนะคะ เป็น week ที่ 2 ของการเรียนออนไลน์จะเป็นยังไงก็ไม่รู้ เพราะว่าคิดว่ามันก็น่าจะเป็น schedule เดิมเนาะบอกว่าวนซ้ำๆไปอาจจะ cliché สำหรับใครหลายๆคน แต่อย่างที่เอื้อบอกไปตั้งแต่ต้นคลิป main point ของคลิปนี้ก็คือเหมือนแชร์ให้ทุกคนรู้ด้วยว่าใน week หนึ่งเอื้อทำอะไร เป็นตัวที่ motivate เอื้อในการแบบต้องกระตือรือร้นในการอ่านหนังสือในการทำงาน แล้วก็ถ้าเกิดใครต้องการติดตามเอื้อนะคะ เอื้อก็จะมีขึ้นเป็นซับไตเติลข้างล่างให้ค่ะ ก็จะมี IG หลัก StudyGram Twitter แล้วก็ตัว TikTok นะคะ สามารถไปกดติดตามได้ถ้าเกิดไม่ทันตอนต้นคลิปที่เอื้อใส่เข้าไปให้นะคะ แล้วก็เจอกันในคลิปหน้า week หน้านะคะ เป็น week ที่ 2 ก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเพิ่มเข้ามาในชีวิตมากกว่าไปกว่านี้หรือเปล่า แต่ก็ต้องขอบคุณทุกคนอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย